ต่อยไหมอันนี้
ตุ๊บ ตุ๊บ ตุ๊บเลย
แต่นี้แหละ รัว
เจ็บบ้าง
ตายมาดิ
นี่มันไม่เป็นต่อนะคะพี่เจเนี่ย
พี่โดไม่ได้มองท้อง
สวัสดีครับ โจ๊กกับโจ๊กกับค่ายไปเลยพนะ
ดึงเสื้อขึ้น เก่งหน้าท้องนะถ้าไม่เก่งเจ็บนะ
มา
บอกให้น้องเก่งหน้าท้องด้วย
เบาเบาเบาหน่อย เออ ต่อยไปกระสอบทรายเลยว่ะเบาหน่อย เก่งยัง เหมือนไม่เก่งเลยว่ะเดี๋ยวนะ เออมันเด้งดึงอ่ะ เอาใหม่ดิปล่อยดิ มันเด้งดึงอ่ะ ก็เลยเหมือนไม่ได้เก่งไงแต่มันเก่งอยู่ เราต้องลีนไขมันออกถ้างั้นนะ เออ ท้องแข็งอยู่นะฮะแต่ว่า ชั้นไขมันเยอะ ของอันนี้ของทัดเอ้ยของอัพ นะฮะ เอาดิ เอาดิ โจ๊กอยากชกใครไหมอยากชกใครบ้างไหมเลือกเป้าหมายเร็วเลือกเป้าหมายเร็ว เอาไปหา
มาร์ค มาร์ค
มาร์คมาร์ค
มาร์ค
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 เอา เฮ้ยไม่มีซิกแพคอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยว แต่ว่าแค่สอง แค่สองเอง เอา เก่งท้อง
ตายอยู่อย่างนี้เลย
โอ้ยโจกเลย ชกดีๆ
เป็นแอนซูลี
โอ้ยหามึงเลย ดูเออนั่น
อย่าทำน้อง
เอาดูทัดอัพต่อย แรง
ก็
เออ
เอาขันห้ามาให้หน่อย
หัดเก่งตัว นั่นแหละ เอาดูสาวไป เสื้อดิ ทำไมมันไม่แดงวะ มันต้องแดงแบบไอโน่อะไอไม่ใช่ไอโน่ไอทัดอะไออัพ ต้องลีนไขมันแกชกไปแล้วมันก็เป็นเด้งดึง นั่นมันเด้งดึงอะในกล้องอะ พุงมันเด้ง เอาดิ <laughs> เนื้อมันเด้งอ่ะ
ต่อยให้หน้าหาย